คลิกละ15,000ขอเคลลี่หน่อยเคลลี่หน่อยกันแตกหลักสูตรใช้มอนตีหลักสูตรมอนตีคือผมต้องพยายามโฟกัสเลือดเพราะตอนนี้ผมเล่น Bard ถ้าผมมองตัวละครคนอื่นมากไม่ได้ครับตอนนี้กูขาด buff อะไรไปวะเฮียตรงมาอีกแล้ว
แล้ววันนี้ผมมา war ที่ลูนาติกอีกรอบหนึ่งนะฮะ มา war กับตัว Bard ตัวตึงเลยจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน
ก็รอบนี้นะครับเราจะมาทำ combat นะฮะเป็นรอบที่4หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับพอดีมันเหลือนะครับก็เลยแบบมาทำเล่นๆดูสักหน่อยเดี๋ยวมาดูกันว่าดวงของผมรอบที่3เนี่ยจะได้เท่าไหร่ คือแร่อากาศแค่30อันนี้ก็10,000 กว่าบาทแล้วนะตีไปสัก 15,000 16,000ได้ไหมเซตกันทำคลิกละ 15,000ชุบชูชุบชักออก1นิ้วเคยดูบอกสควิดเกมอะชุบชูชุบชักออก1ข้าง ชุบชูชุบ ชักออก1ข้างปั๊บ ชุบชูชุบ ชักออก1ข้าง โอ้โห
แพ้แล้
เจ้าแพ้แล้ว
ว
ถ้าเราแพ้แล้วเนี่ยครับมันจะกินแร่เราไปหนึ่งอย่างเราก็ต้องลุ้นว่าอย่าให้มันกินอาเกตพอผมเปิดไปปุ๊บเนี่ยโอเคอาเกตยังอยู่
ได้อยู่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 
ได้อยู่ต่อเลยต่อ
ไปต่อไปต่อไปต่อ
มี ไหม
ชิบหายแล้วอยู่ตรงไหนนี่กูไปเบอร์วิ่งสเปคบาร์อยู่ตรงไหน
ล่างขวา
ขวาล่างขวาล่าง
ชิบหายแล้วหน่วยคอมมานโด
แร่ที่เราหายไปนั่นก็คือคีตินครับตอนนี้ต้องเอาคีตินมาอีก30อัน
พี่ตินจาก100ชั้นได้หายไปแล้วนะครับทุกท่านหรือเอาแบบเบิ้ลไม่คุ้มวะต้องแบบค้อนกระดาษกรรไกรแบบมั่วทรงไปเลยอ่ะมันไม่มีคำว่าดวงแล้วตอนเนี้ยอุ้ยมีตั้ง3มีตั้ง100อันอันนี้ผิดได้เป็น10รอบอ่ะแต่ว่าอย่าเลยดีกว่า ขอเคลลี่หน่อยเคลลี่หน่อยกันแตก เฮ้ยนี่ไงขอ AB คนนี้ AB ทีค่ะ ไม่มีเคลลี่ดิมันกันแตก
ตัวที่ไปทำ combat นี่ก็ไม่ใช่ตัวหลักนะครับโอ้โหลำบากมากครับเพราะต้องเอาพ่อค้าไปเมนพอมาถึงเนี่ยผมก็ต้องเป่ายิงฉุบให้ชนะมันครับ2ใน3ผมเลือกเรียงเลยครับเหมือนเดิม
โอ้แพ้แล้วไอ้ โอ้โห
เอาอีกแล้วอ่ะโอ้โหรอดอีกแล้ว
เฮีย โอ้ยเอาปุ่มออกกันที่เฮียหลายทีละเฮ้ยมันอะไรวะทำไมมันดวงซวยขนาดนั้นวะเจ้าแพ้แล้วเจ้าแพ้แล้ว2รอบอันนี้ถือว่ายังดวงดีนะที่แดกมดเขาไว้ในความโชคร้ายยังมีความโชคดีหน่อยคนบ้าเลยจะเป่ายิงฉุบแพ้3รอบอะถามหน่อยดิมึงจะแดกแร่กูไปถึงไหนกูถามว่ามึงจะแดกแร่กูไปถึงไหนเมื่อไหร่
เมมก่อนเมมก่อนเอามันเกะกะไหมโอ้ย
ไม่ไปด้วยกันไปได้ไกลไม่เป็นไรผมจบหลักสูตรมังกรอยู่มีใบเซอร์อยู่ไม่ต้องห่วง มาค้อนกระดาษกรรไกรต่อคนเราจะไปค้อนกระดาษกรรไกรแพ้หลายรอบมันเป็นไปไม่ได้เว้ย หลักสูตรใช้มอนตีหลักสูตรมอนตี โอเค โอ้ยแพ้อีกแล้วเฮีย เกมสวะเอ้ยเด็กหมดก็ไว้เฮียดวงยังมีอยู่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 
ง่ายอยู่ง่าย
อย่าให้มีครั้งที่ 4ครั้งที่5นี้ไม่ควรไอ้เฮียลงหอคอยทั้งหลายแหล่มาหมดจับไปเฮียนี่มาเหมือนเดิมไหมนะกรรไกร
ครั้งที่สี่ครั้งที่สี่
หมดเลย
ค้อนกระดาษโอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
บอลซอยตูแล้วบอลซอยตูแล้วเรียบร้อย
เฮ้ยโอ้โห เฮีย
เออ
อันนี้คือกดอีกทีหนึ่งได้เลยใช่ไหม
กดอีกทีได้เลยกดอีกทีได้เลย
เด้งแห่งชัยชนะหรือเปล่าทุกคน
เออเอา
เตรียมเลยนะเตรียมเฮเลยนะใจเด้งแห่งชัยชนะหรือเปล่า1 2 3โอ้ย โอ้ย combat มาเว้ย
ชีวิตสังเวยหนึ่งชีวิต
เออสั่งเบยว่ะ
เฮียมาแล้วเว้ยอย่าให้มีครั้งที่4ครั้งที่5ครั้งที่6ไง มาจนได้ว่ะโอ้โห
คุ้ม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 
ถือว่าคุ้มอยู่ Apologize ต้องการจะเอิญนี่แดกกูไปกี่แร่
โชคดีนะครับที่รอบนี้ไม่ได้มีดแล่ปลาดุกมาใครสนใจติดต่อได้เลยนะครับกว่าจะมีวันนี้ก็ต้องมีเมื่อวานมาก่อนตัดภาพไปบรรยากาศวันวอร์กันดีกว่าฮะ
โอ้ยไอเชี่ยมาแล้วฟาดกูฟาดกูฟาดกูฟาดอยู่หรือเปล่า กูฟาดกูฟาดกูฟาดโอ้โหฟาดมั่วซั่วจัดตอนนี้เรากำลังเล่นตัว Bard นะครับบอกเลยว่าตัวตึงเหมือนกันกับพอๆกับมองเลยประเด็นคือผมไม่เคยเล่นทางฝั่งของ Bard นะฮะโหยังตั้งคีย์ไม่เสร็จเลยฮะตอนนี้ นี่ ไปอ้าวข้อสอบลูกคนคือ อ้าว วันนี้เราไม่ได้เล่นมองนะครับเราก็ต้องสปีดด้วยตัวเองครับ ขี่น้องไก่งอนนะฮะคล้ายๆกับเต่างอย
พร้อมนะพร้อมนะพร้อมนะ
อ้าวเรียบร้อยบ้านแตก อุ้ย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  อันนี้เราเป็น Bard นะฮะเดี๋ยวลองทดสอบดูก่อนว่าเราต้องเล่นยังไงนะฟาดฟาดฟาดต้องเปิด damage ด้วยครับจะได้รู้ว่าเราฟาดโดนไหมเปิดไอ้นี่ด้วยอุ้ยโอ้โหโดนดอนโดนดอนแค่ดอนหน่อยครับพี่ ฟาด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  ฟาดทุกคนที่อยู่ข้างในอุ้ย โอ้ยกูโดนอะไรตายวะเฮีย มาบัฟและมาลองดูดิทดสอบฟาดตัวนี้ก่อนบะบะแตก โบะโบะโบะแตกโบะโบะไอ้ครูถึกแมวแมวแมวเปลี่ยน
ผมบอกเลยว่าบาทตัวนี้นี่ฟาดใครก็ตายครับถ้าตัวนั้นเนี่ยของไม่ได้ถึกมาก
พีทปุกปุกปุกแตกอะไรบุบุบุแตกมองบุบุแตก
ช่วงต้นวอก็ยังไม่มีอะไรบ้านครับก็เล่นกันไปก่อนฮะอย่าไปเน้นกัน
ไปอันนี้เราต้องมีดูไว้ครับเพราะเราต้องทำให้เด็ก128เพื่อเราจะได้ฟาดได้หรอเฮ้ย อ๋อปิดธงปิดธง ไปเลยเพลิงโลกันเต้นปึ๊บบากิ ฟาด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 หมดบาดโลกันเงาจันทราธมินนี่ต้องเรียกชื่อด้วย อุ้ยโอ้โหกูโดน เฮียตรงโอ้โหกูโดนกระโปก16,000โอเครู้เรื่องเลยครับผมโคตรแรงเลยทุกคนทำไมมันแรงอย่างนี้วะ110นี่128แล้วโอเคขึ้นสัตว์กีเดโวเดโวเดโวอันนี้คือคุณเดโวผมใช่ไหมโอเคจับไปครับเพื่อนชื่อว่าแมวเขมือบ
แล้วจังหวะนี้เนี่ยผมบอกได้ว่ามีครูเดโวครับผมไล่ฟาดรัวๆเลยฮะ
บะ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 โลโลกีตาร์ฟาทมินบะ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 อุ้ยมาดิเอาไอ้ตัวนี้ก่อนละกัน ตายเอาตัวนี้ก่อนละกันไม่มีเดโว ตาย ตัวไหนมีเดโวโดน ตาย ตาย เฮ้ยโอ้โหแล้วคือไม่มีมุดกูจะหลบก็หลบไม่ได้ดาบบวก10ดาบบวก10บันทึกดู เฮ้ยทำไมโดนเบาจังวะตัวนี้ อุ้ย
พี่ทามมายัง
มาแล้วครับ
สวัสดีครับไทม์
สวัสดีครับ
ทำบากิบ่อยบ่อยนิดนึงนะครับ
โอเคได้ครับ
พยายามจี้ฮันอ่ะเห็นไหมพวกฮันที่มันเข้ามาเบิ้ลเนี่ยจะคอยดิสให้หน้าวาร์ปอ่ะ
เขาบอกว่าให้เราจี้ฮันนะครับวันนี้แต่เราก็ฟาดทุกคนเล่นบากิหน่อย ปึ๊บ ปั๊บ ปะบะเคลือบดิน กดโอลิแล้วเคลือบดินโอเค ตาย
หน้าก็เยอะหน้าก็เยอะ
เฮ้ยดาบบวก10นี่มันถึกว่ะ
เอาฮันให้หน่อยฮันน่ะมันเบิ้ลอยู่เห็นเอาดิสให้แล้วเนี่ย
ฮัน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  ฮัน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 ฟาดฟาดฟาดตายฮันแตกในดงในดงคิดในดงคิดในดงคิดในดงผมฟาดทุกคนผมฟาดทุกคนผมฟาดทุกคนที่อยู่ตรงนี้แล้วไม่ถอยแล้วผมไม่ถอยแล้วผมฟาดสู้แล้วผมฟาดทุกคนที่อยู่ตรงข้างผมแล้วผมหวดแล้วผมหวดแล้วผมหวดแบบคลั่งแล้วผมเต้นบากิแล้วผมฟาดแล้วผมทุบผมโดนโลกิผมโดนโลกิผมโดนโลกิแล้วผมทุบธรรมดาครับผมผุดหวดธรรมดาแล้วผมตีธรรมดาแล้วผมตีธรรมดากูโดนอะไรมั่วซั่วไปหมดเลย โอเคแล้วกูเปลี่ยนบ้าน
สวย
หวดหวดหวด โอเคแตกมาต้องเน้นหันนะครับวอนี้กันสามกันสาม ไปไปไปขี่มอไซค์เฮ้ยมันโอ้โหเป็นเกะกะจัดระเบียบตัวเองเหรอครับตอนนี้ เฮ้ยต้องยืนตรงไหนวะคือผมต้องพยายามโฟกัสเลือดเพราะตอนนี้ผมเล่น Bard ถ้าผมมองตัวละครคนอื่นมากไม่ได้ครับ
เฮ้ยมันดันมาแล้วนะ
ฟังกูเล่นนะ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 
พยายามหาฮันพยายามหาฮัน
3 2 1คู่โลกีเข้าไหนเข้าคู่โลกีเข้าไหนเข้า
เราฟาดถึงไหมเราฟาดถึงไหมเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ฟาดดินี่นี่นี่ไงนี่ไงโดนหัวไปดิโดนหัวดิอวดดิ
โดนหลักถอยมาหน่อยโดนหลักถอยมาหน่อยโดนหลักถอยมาหน่อยโดนหลักถอยมาโดนหลักถอยมา
ฮัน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  วิ่งวิ่งวิ่งดิ ฟาดฟาดฟาดอุ้ยโอ้โหเชี่ยกูตายเติมไม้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 ครับเติมไม้ครับ โอ้โหลูกคนดูหมดเรากูฟาดกูฟาดอยู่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  เฮ้ยโอ้โห โดนต่อยตายเลยครับพี่น้องเติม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 ไว้เติมไว้ เสกเสกเสกตายไหนตาย ฟาดฟาด แตกเป็นไงทุกคนคือโคตรเอาเฮ้ยแป๊บนึงตั้งหลักก่อนครับปุ๊บโดนดิดปุ๊บบะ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  บ้านแตก โคตรรัวทุกคน
เราต้องคงยกย้ายหาบ้านว่างตลอดเลยครับเพราะคิวไฮเอ็นไล่ตีเรารัวๆเลยตอนนี้ย้ายมาบ้าน Holy Shadow
นี่ไงทำอะไรทำอะไร ไป
ออกสามออกสามออกสาม
ไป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 ออกสามออกสาม
สลัดอยู่ซ้ายสลัดอยู่ซ้ายไหนอยู่ขวาสลัดอยู่ซ้าย
เราคือโซนหลักเอาละครับตอนนี้เราก็มากันที่บ้านสกาเลตพาเลตนะฮะตอนนี้ เหมือนเดิมเลยนะฮะคือว่า เราเนี่ยแทบจะกันไม่ได้เลยนะครับผม เพราะว่าคือไฮเอ็นในของเขาสุดจริงนี่ตอนนี้ สองทุ่มครึ่ง นะฮะเราจะจบวอล สี่ทุ่มเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะมีบ้านหรือเปล่ากับการที่ผมมาเล่น Bard คือดาบ Bard นี่คือตัวแบกด้วยนะครับแล้วผมก็กำลังแบกฟาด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  ใครแหลมมาโดนนะใครแหลมโดนผมนะออปติกไนท์ออปติกไนท์ยังไม่ตายทุกคนเอาหน่อยเอาหน่อยออปติกไนท์ออปติกไนท์ ผมฟาดอยู่ต่อยหน่อยสวยดี
ทะลุแล้วเหรอ
ยับมายับมาผมฟาดหมดผมฟาด
นี่ทุกคนดูเมาส์บอกครับบอกเลยว่าขวาดรัวๆฮะเจอคนตรงไหนเอาตรงนั้นในจูเนี่ยไฮเอ็นเหมือนจะเรียกมาข้างหลังฮะ
เอ้ยข้างหลังไอ้นี่ทำไมไปอยู่ข้างหลังเต็มเลยนะ
เล่นไฮเอ็นต่อเล่นไฮเอ็นต่อ
เฮ้ยโดนโลคิโอ้โห โอ้ my god ฟาดธรรมดา แล้วผม3 2 1ฟาดหวด โอ้โหแล้วกูโดนอะไรวะเนี่ย 7,300 ทุกคน
ไม่ไหวก็ไปเป็นโกคำนี้ใช้ได้จริงครับย้ายบ้านอีกหลังหนึ่งครับมาสกาเลตพาเลตหาที่ซุกหัวนอนอยู่ตอนนี้
ขับมอไซค์ครับ999ใส่รหัสด้วยเคลือบหน่อยครับพี่ โอ้โหสุดยอดเลยครับท้องฟ้าทมิฬสีดำ
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วเล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อน
โฟกัสโฟกัสสิ่งที่อยู่ข้างหน้า ใครแหลมโดนใครแหลมโดนผมฟาดตัวแหลมตัวแหลมเท่านั้นครับใครแหลมโดนแหลมตัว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 แหลมพี่ดีตัวพี่ดีพี่ดีถึกเกินพี่ดีถึกเกิน นี่ไงเฟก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 ตาย กูเดว
ซ้ายมาซ้ายมาหันซ้ายมาหันซ้ายมา
เอาหันซ้ายเอาเคลียร์ได้ฟาด ทำไมกูเดินช้าใครแหลมโดนโดนแหลมโดนแตกแตกตัวแหลมตัวข้ามตัวข้ามปุ๊บตายตัวที่706 707 708 709 710 711 712 713
เล่นเลยตรงนี้เล่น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 
เอาเล่นดิครับพี่บอกให้เล่นก็เล่นดิ ABU บากีมาขึ้นสวยตัวแหลมฟาดลึกไปถอยก่อนไปน้ำเบ็ดขึ้น
ตัดหน่อยเฮียตรงตัดหน่อย
เฮียตรงเฮียตรงเฮียตรงเป้าหมายผมก็ต้องเฮียโตเหมือนกันครับวันนี้ลืมปึ๊บ
คืนดัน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 คืน
ปั๊บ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 เฮียตรงไม่ตายเฮียตรงยังอยู่เฮียตรง เฮียตรงแอบเฮียตรงแอบ โอ้โดนกี่ครับพี่น้อง โดนกี่ครับพี่โดนกี่
ผมบอกเวลาโดนบากีเนี่ยมันคือทำให้เราใช้ skill ไม่ได้นะครับเผื่อใครไม่เคยเล่นแล็กตอนนี้ก็ยังย้ายบ้านหนีอีกแล้ว
ตอนนี้เราต้องโยกบ้านครับ แตกตอนนี้เราต้องต่อต้านกองกำลังไฮเอ็นให้ได้ครับ แอบอยู่หลังเพื่อนครับพยายามแอบอยู่หลังเพื่อนคนตัวใหญ่
ไหนเข้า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 
ๆคนดีแนวหน้าหวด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 เอาดิเนี่ยไอตัวแหลมเอาดิหูดาบปกติไม่ยังถึกนี่พี่ดีโดน หวดพี่ดีเฮ้ยโอ้โหมันกระโดดขึ้นมาข้างบนได้ไงวะ เฮ้ยใครปิดไฟวะเริ่มมืด ฟาดคนที่แหลมแหลมนี่ไงตาไนโดน นี่ไงเทวโดตาย เฮ้ย ใครเดวกูวะมันอยู่ข้างล่างมันเดวได้ยังไงวะ ฟาดฟาดฟาดเฮียตรงเจอเฮียตรงฟาดเฮียตรงผมฟาดเฮียตรง ผมฟาดกูแตกนี่ตาแบบต้องจ้องแบบตาต้องเขอะทุกคน
หลังจากผมตายเสร็จก็ย้ายบ้านหนีเลยครับมาบ้านอีกหลังหนึ่ง
ช่วยกันห่วงครับตอนนี้ผ่านมา20 นาทีนะฮะยังไม่มีบ้านเลยนะครับ
เฮ้ยมันโดดไปแล้วมันโดดไปแล้ว
เฮ้ยหัวโดดโดดไปแล้วหัวโดดโดดไปแล้วหัวโดดโดดไปแล้ว หัวโดดโดดไปแล้ว
เฮ้ยหัวโดดโดดไปแล้วได้ยินปะเนี่ย ผมเองครับพี่แล้วผมฟาดเองไงแล้วผมแบบฟังอะหูฟังตาพูดเฮ้ยอะไรวะตาดูหูฟังปากพูดมือขยับ มาผมช่วยอยู่ผมหมวดอยู่ผมหมวดอยู่ ผมหมวดผมหมวดผมหมวด ผมหมวดผมหมวดผมหมวด
ฟังกูตัวหลักกลับนะวับตัวหลักกลับนะวับตัวหลักกลับนะวับ
ระหว่างรอตอนนี้ก็เติมปั๊มมาก่อนครับยังไม่มีคนบุกมาตอนนี้เราเหมือนจะเซตกันได้แล้วฮะ
เฮ้ยแม่งท่าอะไรเต็มหมดเลยผมไม่รู้ว่าผมลืมกดอะไรหรือเปล่าตอนนี้โฟกัสโฟกัส UIN มาอีกแล้วครับตอนนี้ ฟาดถึงตรงนี้ถึงฟาดโอ้โห ตัวกูสว่างเลย เสกมาในดงพ่อค้า ผมเจอสไนที่ยิงผมเมื่อกี้ตายมาทวงแค้นแล้วผมมาทวงแค้น ทำไมกูเดินช้าจังวะผมหมวดมองตายผมหมวดไหนตายผมหมวดพ่อค้าพ่อค้าตาย ผมหมวดมองผมหมวดมองมองตายกูตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไปฟาดพันธมิตรโทษทีเล่นเมื่อกี้นี่เจอตาย ล็อกใครล็อกตาย ฟาดตาย
ฟาดนะวับหนักหน่อย
ฟาด ฟาดอยู่ฟาดอยู่ครับพี่คือปากเราต้องพูดไปก่อนไงว่าเราฟาดหรือเปล่าครับแต่ว่าจริงๆเราอาจจะไม่ได้ฟาดไง ใช่ไหม นี่ไงนี่ไงนี่ไงตอนนี้เดี๋ยวรอคิวเอ็นบุกนะครับผมจะตั้งชื่อท่าว่าเงาจันทรมินกีตาร์ที่เปล่งเสียงเยือกเย็น เราคืนเดือนดับ ชื่อท่าโคตรยาว
เข้าไหนเข้าไหนเข้าไหนเข้า
ฟาดบะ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  เฮ้ยแหลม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 ไม่ได้แหลมไม่ได้เดี๋ยวแตก ฟาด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 หันอยู่ไหนหันอยู่ไหนเสือแตก
แต่แล้วซ้ายอ่ะ
หันซ้ายตัวหลักหันซ้ายตัวหลักหันซ้าย
โซนหลักหันซ้ายหันซ้ายหันซ้าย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 หันเหลือคิวยับมาคิวยับมาคิวยับมาฟาดไม่ถึงฟาดไม่ถึงมือสั้นนี่สไนสไนสไนยับยับ ถ้าผมไปฟาดใครก็ต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีวันนี้แล้วผมมาเป็นนักดนตรีนี่ต้องต่อยไงมาต่อเข้าต่อหัวต่อหัวต่อปับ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 มันจะไปไหวกับกีตาร์ผมได้ยังไงวะอุ้ย ซ้ายโดนโลคีเยอะนี่ไงเฮียตรงเฮียตรงเอาเฮียตรงเฮียตรง
เคลียร์หน่อยไล่เคลียร์ซ้าย
โอ้เฮียตรงขับมอเตอร์ไซค์ไปจัดนี่ไงเฮียตรงฟาดเฮียตรงอยู่นี่ โดนตอนนี้กูขาด buff อะไรไปวะเฮียตรงมาอีกแล้วเฮียตรงเฮียตรงมาฟาดเฮียตรง เฮียตรง
เรียก
ฟาดไปครับเพื่อนสวยผมฟาดเสกตัวแหลมผมฟาดเสกโปรเตกแตก เฮ้ยมีคนแอบแล้วผมฟาดคนเอ้ย ตายออปติกได้ในดงผมฟาดอยู่ในดงคนนึงแล้วผมฟาดยังคงฟาดอยู่แล้วอะไรกูหลุดหรือเปล่า
ที่แล้วอย่าไปชนมัน
เรากันได้สักพักหนึ่งก็แหกอีกแล้วครับแต่เราก็เริ่มกันได้นานขึ้นครับเอาละย้ายหลังต่
กดครับทุกคนครับไปครับแตกแล้วไปครับตาม step เหมือนเดิมคือตอนนี้บ้านเรากันยากมากครับดันขึ้นมาครับเจอไฮเย็นมา ไป บัฟ ขยับมาหูตาต้องไวครับเช็คตาแตกตลอดอย่าให้ตาแตกขาดแล้วผมฟาดคนที่อยู่แนวหน้าใครแหลมใครแหลมโดนผมฟาดนะผมตกใจผมฟาดนะ ผมฟาดพี่ดีไงแล้วผมฟาดพี่ดีระวังตกแลนครับต้องอยู่ในแลนตลอด
ฟังกูสลักถอยมาสลักถอยมาสลักถอยมา
สลักถอยสลักถอย มองแอบมองแอบ ขุดมันทีกูไม่มีขุดพี่ เฮ้ยผมแหลมผมต้องวิ่งกลับก่อนผมกด speed กลับผมกลับไม่ได้ผมกลับไม่ได้ผมโดนดึงเสื้ออยู่ผมกลับมาไฟซิ่งกลับก่อนโอ้โหกลับเกือบกลับไม่ได้ครับทุกคนเตรียมตัวครับอันนี้ wave รอบที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าตอนนี้เนี่ย สามทุ่ม 5 นาทีแล้วนะฮะเราเริ่มมีทรงแล้วนะครับทุกคนเจอเพิงโลกันในเฮียไปดิครับผมชื่อท่าผมอ่ะ
ตอนนี้เราเริ่มกันได้แล้วครับเหมือนคนเราก็เริ่มมาแล้วแต่ถ้าเราเล่นพลาดไปในจุดเดียวเนี่ยบ้านแตกแน่นอน
เออช่วยด้วยช่วยด้วยกลับไปโอ้โหแล้วผมเติมแล้วผมเติมมาผมเติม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 โอ้ยพอผมตายปุ๊บสารักเลยดูดิทุกคนเนี่ย ผมฟาดเสกตัวช้าเฮ้ยข้างล่างโดนข้างล่างโดนข้างล่างโดนเยอะมากฟาดอุ้ย ฟาดอยู่ฟาดอยู่ผมค้ำกับบางละจันอยู่ค้ำอยู่ชาวบางละจันยังอยู่ยังอยู่ใครเดียวกูใครเดียวกูใครเดียวกูเดียวอะไรจะแจกปั๊มหรือยังไงพูด โอ้โห มาถึงโดนโลกิตายดีกว่าฆ่ากูทีกูจะไปเกิดฆ่ากูทีเพื่อนฆ่ากูทีกูจะไปเกิด โอเคครับตอนนี้ <laughs> ย้ายหลังแล้วครับเมื่อกี้มันก็ไม่ไหวนะฮะโอ้โหแม่งโคตรตึงมากทุกคน พี่ต้องรีบขึ้นรอผมนะครับ damage พี่แซบโอเคครับแซบแซบเลย
มาแล้วมาแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
เข้าไปแล้วครับเฮ้ย มันกระโดดไปแล้วพี่น้อง ไปครับตามสูตรครับผมพี่เขารอดที่ได้ผมก็หวดดิชาวแก๊งบาทชาวกีตาร์โซโล่
หมดยางเพื่อนหมดยางต่อ
บ้า ไกลยังไม่หมดครับพี่เดี๋ยวผมเลียขอบจานแป๊บนึงพี่
หมดยาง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 
ยังครับผมยังเหลือปลาเม็ดข้าวประมาณ 3-4เม็ด
หมดยางหมดยางถอยกลับถอยกลับขวา
ใกล้แล้วครับพี่
ถอยกลับขวา
ใกล้แล้วอีกนิดนึงครับ โอ้โห โอ้โหเดินช้าจัด
ตอนนี้เนี่ยเราอย่าเล่นพลาดเด็ดขาดครับเราเริ่มอยู่ทรงแล้ว
defender
UN ก็มาบุกเรารัวๆเลยฮะ
เดี๋ยวรอครับรอให้พี่เขานี่มีไงพี่เขาขึ้นล่อแล้วครับผมแล้วผมบวชบะบะบะตามหลักสูตรครับใครแหลมโดนใครแหลมโดนนะใครแหลมโดนนะ พี่ดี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 เอาตัวช้าตัวช้าโอ้โหตัวนี้ถึกไม่เอาไม่ยุ่งเราจะไม่ยุ่งตัวถึกนะ
อย่างเงี้ยแหละ
โอ้ยใครมันนิดกูอีกแล้ววะ โอ้ my god holy shit เรียบร้อยครับพี่น้องเซิร์ฟระเบิด
ตอนนี้คือไม่มีใครมาหยุดยั้งผมได้ครับยกเว้นเซิร์ฟเวอร์ฮะและ war ก็ได้สิ้นสุดลงเซิร์ฟระเบิด